สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขาย อยู่ตลาดบ้านปลาโหลพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆตลาดปลาโหลเพิ่นสิเปิดทุกเช้าวัน ศุกร์ แล้วก็ วันจันทร์พี่น้องเปิดสองมื้อเด้อตลาดปลาโหลเปิดอยู่สองมื้อพี่น้อง เดี๋ยวยายหัสสิพาไป สอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้ราคาเป็นแบบใด เพิ่นซื้อขายกันแบบใดเดี๋ยวยายหัสสิพาไปเบิ่ง พี่น้องแม่แยก
เผลอบ่ได้ลูกขึ้นนั่นรถข่อยนะมันหนาว
15,000มองขาย
แม่น
บ่ให้ต่อ
ต่อได้แต่ว่ารถบ่ได้
ต่อได้แต่ว่ารถบ่ได้พะนะ
ลูกมันบ่ ทองคำ ห้อย ทองคำขาดที่มกหน่อยๆครับเอา
โอ้ย จิมได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ยินนำดอก เพิ่นฮ้อง 15,000พี่น้อง แต่ลูกมันงามอยู่เด้พี่น้องมันทรงลูกอยู่ ลูกมันสีแดงงามงามงาม
หัวน้อยๆ งามทั้งสองตัว
ก็อันนี้ก็ของเราบ่
มันขาด
เอาละสองตัวนี้นะ
จังว่าเพิ่นบ่ให้ลูกกินนมมาแล้ว
โอ้แม่มันสิจ่อย
ขายแล้วลูกอยากกิน
อย่าทำหอยต่อเนาะมองขายเนาะ 15,000นี่เนาะ
4,000เก่า
โอ้ มาแจกเบอร์ซะก่อนคนจังสิฮู้จักเฮายายทอง
087
087
231
231
4282
4282สนใจโทรหาพ่อทองเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยทองได้เลยจ้าสองตัวนี้หอยทองขายไปแล้วพี่น้องเหลือแต่แม่มันน่ะ แม่มัน 15,000พี่น้อง
มันลุกครับ
มองขาย สนใจโทรหาในหอยได้เลยเด้อจ้า
3,500
บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง ตลาดมันบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง วันศุกร์นี่เป็นตลาดเปิดใหม่ แต่วันจันทร์นั้นเพิ่นเปิดมาแต่โดนแล้ว
สามตัวแม่นพร้อมตัวตอนคุยกันแม่
เนาะมาเปลี่ยนเอาเนาะ
เปลี่ยนเอาหยัง
วันจันทร์ก็อยู่นี่
แม่น
เมื่อผูกคอสบ
แต่ว่ามันเพิ่นเปิดมาโดนแล้วนะวันจันทร์อันวันศุกร์นี่มาเปิดใหม่
มัน 2-3 เดือน
มันบ่มีขึ้นซื้อนี่ละ
แต่เก่ามื้อนี้เด้อ
มีแต่ขาดทุนเนาะใหญ่
เพิ่นย้ายมาแต่ในเมือง
ฟัง
ตลาดนี้ย้ายมาแต่ในเมือง
อันนี้ก็ว่าเสื้อขาวเนาะเขาเบิดนี่ก็ได้
เยือนหยังล่ะเยือนเสื้อผ้า
เมืองมันเลยบางคนไปทางพุ่น
จ้าแม่สาวนี่บ่ แม่สาว มันบ่เห็นคักพี่น้องแดดกะส่อง
ไปทางพุ่น
ซื้อมา18คันได้กำไรก็ขายบ่ ซื้อมาแล้ว18แม่แดงๆนี่พี่น้องคันได้กำไรก็ขายว่าซั่น สูงได้พี่น้องสูงบ่แม่นร้อยสูงได้บ่140เนาะ นี่พี่น้องมัน ตัวข้างในน่ะแม่ลูก ข้างในแม่ลูกพี่น้อง อันนี้บ่แม่นลูกมันเด้อ เป็นงัวแม่สาวพี่น้อง นี่งามๆ ของพ่อกองพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้แม่ลูกก็โทรหาพ่อกองนี่เด้ แม่เพิ่นนี่แม่ลูก โอ้ สูงเด้พี่น้อง
สูง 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 แม่ลูกก็มี 23
23 แม่ลูกนะ
แม่ใหญ่
ลูกตัวแม่บ่
ตัวเถิกครับ
แม่ลูก ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ตัวผู้
มันละหน
เปิดไว้ 23 เนาะ
ครับ ครับ
เปิดไว้ 23 คือ 23,000 พี่น้อง ภาษาในห้อย 23 ใครเป็นเฮาก็สิเอาเงิน 23 บาทแล้วเนาะมาซื้อเนาะ
เออ
พี่น้อง เอาผู้ใดสนใจโทรหาพ่อกองเด้อพี่น้องเด้อ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
086
086
240
240
4753
4753 สนใจโทรหาพ่อกองได้เลยจ้า ได้อยู่ไส ไสงัวเจ้าวันนี้ ไส ไส
โอ้ มันละงามแท้
อยู่ไสล่ะ
อ๋อ เปิดมา
มาไปเสียก่อน
22,500 บาท
22,500 บาท ไสล่ะตัวใด
นี่ไงนี่
นี่แม่ลูกนี่บ่
แม่นครับ
ปาด พี่น้องแม่ลูก 22,500 ว่าซั่น นี่ ของพ่อควรพี่น้องแม่ลูก ลูกโตแม่พร้อม
ครับ ต่อได้เด้อครับ ต่อได้
ยังต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ ยังต่อรองได้อีกอยู่ ของพ่อควรพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จั่งโทรหาพ่อควรเด้อพี่น้องเด้อ ราคายังต่อรองได้อีกว่าซั่น เอาไปเข้าซ่องไว้เนาะ
แม่นครับ
คุณบัดนี้ อ้วนๆ ละออกมาขายให้เวียด งามๆ เลยพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
061 ครับ
061
050
050
3734 ครับ
3734 สนใจโทรหาพ่อควรได้เลยจ้า นี่ งามๆ เลยพี่น้อง แม่ลูก
22,500 ไอ้ 22,500 ราคาฮ้อง
<laughs> ราคาฮ้องเด้ เอา คันเขาเจ้าอยากแยกก็แยกให้อยู่บ่
แยกครับ แยก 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 แยก
แยกแต่ลูกเท่าใดมัน
ครับ แต่ลูกมันก็สิ 7,000 ปลายครับ
แต่ลูกนี่ 7,000 ปลายพี่น้อง
แม่มันก็สิ 5,000 ปลาย
แม่มันก็สิ 15,000 แม่นบ่
ครับ
แม่นี่สิ 15,000 พี่น้อง 15,000 ถ้าแยกเด้ ถ้าลูกนี่ 7,000 ปลาย เอา ผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาพ่อควรโลดเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเอ้ย อยู่บ้านหัดขี่เหรอนี่
อันนี้ก็ของพ่อควรคือกันพี่น้อง แม่ลูก ลูกโต ลูกตัวผู้เท่าใดก็พ่อควร เท่าใดก็ 16,500 แม่ลูก 16,500 ว่าซั่น 16,500 สนใจโทรหาพ่อควรโลดเด้อพี่น้อง แม่ลูก ลูกโตผู้พี่น้อง โอ้ใหญ่ลักซื่อๆว่ามันสิเอาคืนรถใหญ่ลักซื่อๆบ่
มันหลุดจากนี้ มันคิดว่าได้ลืมจะไปหาลืม
บ่ พี่น้องนะผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อควรเด้อพี่น้องเด้อตลาด
ว่าเอาเงินมา
บ้านปลาโหลเพิ่นสิเปิดทุกเช้าวันศุกร์กับวันจันทร์พี่น้องมีอยู่2มื้อ มาโลดพี่น้องผู้ใดสิมาซื้อมาขาย บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
มองมองเขาเราอยู่ดอนนั้นน่ะชื่อไปรถจะขาย
บรรยากาศซื้อขายงัวพี่น้องงัวควาย คือคักเห็นนี่ไหมเขาไม่ออกบ่
ข่อยล่ะ
นี่ สีเพิ่นพี่น้อง
เอามาตลาดนี่ก็พากไว้
บ่
ไม่อยู่ห่ะ
เท่าใดล่ะนี่เปิดเท่าใดล่ะนี่
เปิด 12,500
เปิดไป12,500พี่น้องนี่
จะลงนะขานไปส่ง
อุ้ย
ขานไปส่ง
ราคานี่ต่อรองเลยบ่แม่ออก
อุ้ยแต่อยู่ในตลาดแล้วจะข้านไปส่ง
โอ้ยได้อยู่ในตลาดว่าซั่นพี่น้อง
ไปส่งเดี๋ยวนี้นะคันมาเอาแมนอยู่
นครราชสีมาพระดำหัว
มา
ว่าส่งนครราชสีมา
น้ำท่วม <laughs> โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ
นี่โกตัวนี้
ตัวนี้เด้แม่อองตัวนี้เด้โอ้คือสวยแท้นี่
แต่ตัวนี้
ฮะ
เบิ่มจูเนียร์ตัวนี้ลูกเบิ่มจูเนียร์ตัวนี้
ลูกเบิ่มจูเนียร์พี่น้องลูกเบิ่มจูเนียร์งามๆเด้อพี่น้องตัวแม่บ่
แม่จ้ะ
ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อแม่สาวหน่อยเปิดเท่าไหร่แม่อองตัวนี้
ไป15,000จ้ะตัว
เปิดไว้15,000พี่น้องงามๆเด้
ตางามปากใหญ่กล้วยตัวนี้
15,000งามๆเลยพี่น้องมึงดูเบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นโลดพี่น้อง สวยๆพี่น้องสูงอยู่ประมาณ127ได้ว่าไม่ออกได้เนาะ
จะได้
ได้เนาะ
เบิ่งปากมันแน่พุ่นปากนี่ไง
เออปากใหญ่ดีพี่น้อง ไปกินยาดีอยู่แต่เลี้ยงง่าย ผู้ใดสนใจก็โทรหาแม่ออก
หมูเลยกล้วย
แม่นบ่ตัวนี้
เลยกล้วย
เออ
เอามาก็มาปล่อยใส่หมู
งามๆพี่น้องของแม่อองเด้อหาผู้ใดสนใจก็จังโทรหาแม่อองเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
084จ้ะ
084
393
393
5164
5164สนใจโทรหาแม่อองได้เลยจ้า โอ้ของพ่อเฟื่องบ่นี่
บ่แม่นครับ เสียเพิ่นบ่
บ่
เสียรถบ่เสียรถเสียบ่ตัวนี้เสียบ่ตัวนี้
คำซื้อไป60,000นี่แหละก็สิขายไปเลยเขาจะซื้อ55,000แล้วก็จะให้กำไรกันตกเกือบ60,000 16,500 700 56
56 50,000.
สูงเท่าไหร่วะ
สูงร้อย
56,000
150
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอด บ่ฮอด 50
45 หม่องปากข่อยนี่
เออ สิอยู่วางนี่แหละ
อยู่ 147
เอาไหม
แต่ว่าเห็นบ่ท้องฮอด 150 อยู่
งามเลยพี่น้อง แต่มันท้องบ่นี่
ท้องครับ ท้อง
ท้อง
ท้องว่างหรือท้องเปล่าบ่จัก
แม่ม่านบ่
ยงกันล่ะเขาว่าทันใจดอก
เออ พี่น้องงามเด้
เรื่องนี้แม่งว่าเจ้า
งาม พุ่นน่ะ เบิ่งท้ายบักใหญ่พี่น้อง
ครับ
แม่ม่านติดแต่รถ
หมื่นกับ 700
แม่ม่าน
ประกันม่าน
โอ้ ประกันม่าน เขาเจ้าประกันม่านพี่น้อง
ประกันม่าน
งามงาม
โอ้ย บ่ลืมกันเลย
ราคามันก็สูงก็สมโตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย ตัวนี้
เอาปันเงินนี่มันสิหลง
แต่เจ้าของแท้เพิ่นบ่เห็นพี่น้อง เจ้าของอีหลีอยู่แจใดบุนี่
โอ้ มันบ่ทัน
เนาะ บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง สวยมากก็เบิดแล้วเด้ สายมากก็จะเบิด
ให้ผมรู้ ผมบอกว่าราคาขายเท่าไหร่
ตลาดมันบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง มันเป็นตลาดเปิดใหม่เนาะ
เอารู้ครับ บ่เป็นหยังครับ
วันศุกร์นี่เพิ่นเปิดบ่ทันได้พอปีพี่น้อง
เออ ครับ ครับ ขอบคุณหลายครับ
ตลาดวันศุกร์
บ่ยาก บ่ยากครับ
กินเลย กินเลย เรากินรถบ่มีนะลืมดอก เพราะว่าบ่พอเลย บ่เอาเด้อ เงินน่ะบ่ได้ โอ้
เอาเจ้าของก็ได้หลายก็
เงินเฮี้ยงไปซื้อเอาร้อยนึงนี่เดี๋ยวนี้
แม่เลยนะ
ยืนเฮี้ยงได้ 100 ได้ 100 พุ่นตินั่น ป้า คือคักแท้
ขายแล้วบ่
ขายแล้วบ่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
นั่นเห็นบ่น่ะ มากินเหล้าในบ้านนี่
โอ้ย
นี่นะ ผู้ไม่ซื้อ ซื้อ